แต่เป็นภาษาอสานนะใครแก่ได้ก็แกะเอาท่านบอกว่าวันหนึ่งท่านไปเที่ยวทุดงดงอยู่อำเภอคอนสาราจังหวัดชัยภูมิท่านก็นั่งฉันข้าวอยู่เพรนั่งฉันข้าวอยู่งูเขียวตัวหนึ่งตัวเล็กๆแต่ตัวยาวขนาดแก่แกนก็ไต่ขึ้นไปตามลําไม่ไม่่วกอยู่บนภูเขาไต่ไปเสร็จแล้วก็ไต่ขึ้นไต่ลง มันบอกว่ามันก็ได้หันมาถามญาติโยมผู้หญิงที่ไปเสบานมันบอกว่าไม่ออกพอกงูตัวนี้มันมาเทิดแฟังนี่โหูพระเจ้าได้ยินบอกกันว่ายอมก็ได้บอกว่าหลวงปู่โอขน่อยนี่มันมาเป็นหูแก้วตาเทปปัว่ามันมาได้ยินสั่นปัว่าเดี๋ยวสิเทศใแฟังมันมังมันมาเทศธรรมาให้อย่าปูฟังอย่นี้มัน มาเด้อภัยอยากหนีโรคกวงทุกไง่ในกองไฟอยา่กกไอไยาไปตามตันหาโมกามมาคุณหามาทำบิปัจสนาเห็นหูหาทางสิผนโศกเห็บเร็วเรียวหยาดพนองม,มั่นศสีสาคำท่างให้เจ้าว่างคันหาอุป,ปมาให้เจ้านายเข้าของหลายมากหล่นตนหมอยละเมงไป บอเห็นเดาไปได้ตายไปกะเสียเปล่าฟงโมเจ้าคิดเบึงให้มันขับให้ไปจักในใจให้ห้ำห่อนดูบางให้พาทั้งเสดไปนาหาทั้งให้ผลศกสมบัติในโรคนี้ให้ว่างถิ่มป่วยสามมันเป็นไฟแสงกาเผาอุ่าให้ไหายวอดตลอดมดทุกสัน่นขุนขาไปพ้นมันบ่เหลือ,อยังข่าง,างกะสัดลาดจำใต เม่นไผ่ไผ่กับว่ามีเหลือลรอดังเดียวกันนั่นดูกคนใดใจ,จตำทำปนปีพ่อละพี่เรี่ยวช้ามยามมินทันแม่ละคุณเดี่ยวลายกายเป็นม่านสร้างสุสารขมนรกมกตนดินผู้ใดจำได้จำเอามีปัญญาจำมองอันนี้ปัญญาจำกด็ดีเป็นค้าสอน เกิดคนมาปฏิบัติธรรมนมาะตัวนี้หลวงปู่ผางบรรให้สติอยู่ทุกวันทุกวันเปิดคนมาปฏิบัติธรรมแกก็หาที่เปียบบะได้สำดับคนที่เอาในมือลระนิดแต่ว่ากระทำให้ต่อเนื่องต้องสู้อดทนอันบ่นอดทนบะได้เนะี่ย ทำคำสั่งสอนพ่อแม่คูบาตร